สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ กับเกม Mythic Samkok นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมแนวจัดทีมนะครับ ลุยด่านนะ เป็นรูปแบบกึ่งๆ เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยนะ สามารถมองเห็นผู้เล่นคนอื่นได้ในเกมด้วยนะครับ นี่ภาพตัวละคร ภาพ cutscene นะครับ อย่างเท่เลยนะ เมื่อกี้เป็นจูล่งฝ่าทัพรับอาเตานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ลิปโป้นะ สู้กับตั๋งโต๊ะนะ ชิงเตียวเซียนใช่ไหม อ่าแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกลศึกเรือเพลิงนะครับ ของจิวยี่นั่นเอง นี่ตัวละครนี่แบบเท่มากนะครับ ตัวเกมนะครับมีภาษาไทยด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้นะมีเปิดเซิร์ฟมาทั้งหมดสามเซิร์ฟแล้วนะครับ มาดูตรงประกาศเริ่มต้นนะครับอ่ะก็เวลาเปิดเซิร์ฟก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ สิบโมงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า จะมีสุ่มกาชาด้วยนะครับ จับทุกวันต่อเนื่องวันละสิบครั้งนะครับ เป็นเวลาเจ็ดวันนะแล้วก็มีเลื่อนขั้นขุนพลแดงมีกิจกรรมเยอะมากนะครับแปดกิจกรรมด้วยกันนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเกมกันเลยดีกว่านะครับ
โลกกำลังตกอยู่ในอันตราย
อ่ะ
เราต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยมัน
ตัวเกมนะครับนอกจากจะมีคำอธิบายภาษาไทยนะครับยังมีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับ อ่ะเราสามารถเลือกตัวละครหลักของเราเป็นตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงก็ได้นะ ก็ตัวเราเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่แบบคอยเข้าไปช่วยเหลือเหล่าขุนพลในเนื้อเรื่องสามก๊กนะครับเอ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ ตัวผู้หญิงน่ารักดี
มังกรกำลังโผล่ขึ้นมาจากทะเลทำให้เกิดคลื่นสีขาว
เสียงพากย์ไทยยังค่อนข้างเบานะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปปรับในเกมเนาะ
แสงความหนาวเย็นสามารถทะลุดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้
อ่ะตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ เริ่มมาก็เข้าไปที่ด่านชีวประวัติของจูล่งนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวเกมนะครับ ตัวเกมนะครับเราสามารถบังคับได้อย่างอิสระนะมันจะมีแป้นควบคุมอยู่ในหน้าจอนะครับอ่าหรือว่าเดิน quest ตามเนื้อเรื่องก็ได้นะระบบ auto เลยนะครับก็กดคลิกเข้าไป โอ้มีคนชื่อหมาตายด้วย หมาเจอกับหวังอี้นะ แล้วก็กวนอูนะครับอ่าตัวละครนี่แบบ ภาพอนิเมะน่ารักเลยนะครับเท่ด้วยล่ะ อ่ะเข้าไปสู้นะครับกับพวกกองทัพโจนะ
ก้าวกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม
อ่ะเริ่มการต่อสู้นะครับจะต้องใช้
เลวร้ายนี้ได้
ซาลาเปานะครับเป็นพลังงานในการลงด่านนะครับ สำหรับระบบการต่อสู้จะเป็นระบบ Idle นะครับ auto ไปเลยนะครับ
สะเทือนโลก
โอ้โห skill นี้แบบอลังการกันมากเอ้ยมีน้องอะไรอะขี่เต่าด้วย อ๋อมีสาวลึกลับ แต่งตัวนุ่งสั้นมาช่วยเรานะ <laughs>
ไฟล้อตะวัน
อ่ะอันนี้จะเป็น cutscene ของ skill นะครับ ภาพนี้อย่างอลังการมากนะครับ
โลกกำลังตกอยู่ในอันตราย เราต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยมัน
อ่าโลกอยู่ในอันตราย ปีศาจเหวยเหวยจะทำลายล้างโลกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ตอนนี้ก็ไปเรื่อยเลย โอเคลุยกันต่อนะครับ ตรงเนื้อเรื่องเนี่ย เราสามารถกดอ่านหรือว่าจะกดข้ามก็ได้นะครับ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยเขาแปลมาจากภาษาจีนใช่ไหม อาจจะดูแหม่งๆนิดนึงนะ แต่ก็พอรู้เรื่องได้นะครับ อ่ะไป ลุยเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ ช่วงแรกเราต้องลุย tutorial แล้วก็เนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ ถึงจะได้สุ่มกาชาแล้วก็ค่อยมาดูนะครับว่า จะต้องรีหรือเปล่า เพราะว่าเราจะจำเป็นต้องหาตัวที่เป็นสีแดงนะครับ
งามแม่น้ำหล่อ
เพราะมันเก่งกว่าสีทองเยอะนะ
โลกกำลังตกอยู่ในอันตราย
อ่ะ ผ่านไปอีกด่านหนึ่งแล้วนะครับ สคิปเนื้อเรื่องไป ต่อไปน่าจะต้องไปช่วย
ให้ข้าแปด
ช่วยจูล่งหรือเปล่าหรือช่วย
แล้ว
ของซุนฮกเนี่ยอ๋อศัตรูเป็นเตียวเลี้ยวนะครับ นี่มันจะมีจัดขบวนรบตอนเริ่มต้นด้วยนะ เราต้องสู้กับผู้วางแผนวีก๊กนะครับแล้วก็เขาทูแฮหัวตุ้นนะ โดยที่ฝั่งเรานี่ก็จะมี จูล่งนะครับ โอ้จูล่งนี่อย่างเท่ โอ้แปลงร่างเป็นมังกรเอ้ยเดี๋ยว จูล่งเป็นผมขาวแล้ว ร่างจุติอย่างนั้นเหรอ โอ้โหฟันกันแบบฟุบฟับฟุบฟับมาก อ่ะตัวตัวเกมนะครับจะมีระบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบการเล่นความเร็วได้นะครับ แต่ว่าช่วงแรกเนี่ย เราต้องเล่นเล่นเล่นความเร็วสองไปก่อนนะ โอ้มีกวนอูมาช่วย กับใครเนี่ยจูกัดเหลียงนะครับ
ฟ้า
แล้วก็สาวลึกลับอีกแล้ว
โลกกำลังตกอยู่ในอันตราย
อ่ะ ผ่านมาอีกหนึ่งด่านนะครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นเรื่องตอนที่เป็นจูล่ง ฝ่าทัพรับอาเตานั่นเองนะครับมีฮูหยินกระโดดบ่อ จะได้ไม่เป็นภาระของจูล่งนะครับ อ่ะตรงนี้ก็คือการระดมนะครับหรือว่าการสุ่มกาชานั่นเองนะครับ อันนี้คือครั้งแรกฟรีนะน่าจะได้เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ วาดวงกลมอย่างนั้นเหรออันนี้เรียกวงกลมหรือเปล่า
แม้ว่าฉันเป็นผู้หญิง
อ่ะก็จะได้ม้าหยุนลู่นะครับ
แต่ฉันก็ยังเป็นสมาชิกของทหารม้าซีเหลียงด้วย
ทหารม้าซีเหลียงของจกก๊กนะครับ จัดม้าหยุดลู่เข้ามานะครับ
ม้าเฉียวเป็นพี่ชายของฉัน ก็เป็นเป้าหมายของฉันด้วย
ทำการ train ค่า Combat Power ให้เพิ่มขึ้นนะครับ อัพไปห้าเลเวลนะ ต่อไปไปที่จูโล่งนะครับ
ข้าจะไม่สะดุ้งแม้มีกองทัพนับพันอยู่ข้างหน้าข้าก็ตาม
สำหรับการอัพเลเวลเกมนี้นะครับจะใช้ไอตัวแผ่นคล้ายๆแผ่นคัมภีร์นะครับหรือแผ่นคำสั่งนี่แหละ
มังกรกำลังโผล่ขึ้นมาจากทะเลทำให้เกิดคลื่นสีขาว แต่ ภายในสิบเก้าพวกเขาจะต้องตายอย่าง
โอ้ภาพน่ารักมากนะตัวละครภาพสวยนะ ต่อไปก็ไปลุยกับเตียนอุยนะครับ อ่ะตรงนี้เขาเขียนว่าถ้าเกิดเราผ่านด่าน สองขีดเจ็ด นะครับเราสามารถรับขุนพล ส้มค่ายแบบเลือกได้นะก็สำหรับเกมนี้มันจะมีอยู่ สามก๊กนะครับแล้วก็เป็นอีกเผ่าหนึ่งก็คือเป็นเผ่าขุนนะครับ คล้ายๆมันจะเป็นพวกขุนพลอื่นๆนะที่แบบไม่ได้สังกัดอยู่ในสามก๊กนะครับ มีวุยก๊กจกก๊กแล้วก็ ง่อก๊กนะครับแล้วก็เผ่าขุนเนาะ โอเค ไปดูที่จดหมายกันนะครับรางวัลลงทะเบียนเริ่มต้นนะ มีอะไรบ้าง รับมาก่อนละกัน ลายแทงขั้นสูงนะครับหินเลื่อนขั้น แล้วก็หินกลับหายากนะครับ อ่ะตรงนี้เราได้ของรางวัลมาแล้วนะ พอเราลุยมาถึง chapter ที่สามนะครับอ่ะเราก็จะปลดล็อกโหมดฟังก์ชันการข้ามด่านได้นะครับ
เจ้าคิดว่าเจียงหนานของเรา
อ่ะแล้วก็ตอนที่จบ สองขีดเจ็ด นะเราจะเลือกตัวที่เป็นตัวส้มนะครับจากก๊กไหนก็ได้นะ
คอมโบลิงข้ามัด
มาได้มาสองตัวนะครับมันจะเป็นคู่
รอ
combo กันนะของผมเลือกจกก๊กมานะก็คือเป็น
เปลวไฟดวงจันทร์
เกียงอุยกับจู้หลงนะครับ แล้วก็ถ้าเราผ่าน chapter สามแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้ตัวที่เป็นตัวทำ combo link นะครับ
เมฆลอยบนนภา
กับตัวของก๊กที่เราเลือกมานะครับ
ม้าเฉียวเป็นพี่ชายของฉัน
ถ้าอย่างเลือกของจกก๊กเนี่ยจะได้เป็น ที ซี นะครับ
เพื่อฟื้นฟูการปกครองของราช
แต่ถ้าเป็นก๊กอื่นเนี่ยก็จะเป็นตัว
การ ติดตามลุงเสด็จอาเมา
combo link ตัวอื่นนะครับอันนี้จะเป็นชุดของจกก๊กนะจะเป็นจู้หลงเกียงอุยแล้วก็
คือความปรารถนาตลอดชีวิตของข้า
ที ซี นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเล่นให้จบ chapter นี้ก่อนนะครับ
คนฉลาดไม่ควร
อ่ะตรงนี้นะครับเราสามารถกดข้ามได้เลยนะ
ม้าเฉียวเป็นพี่ชายของฉัน
ถ้าเกิดมันชนะมันจะข้ามได้นะครับ ก็ลุยไปให้จบ chapter สามนะครับแล้วเดี๋ยวจะสุ่มกาชานะดูว่าได้ตัวสีแดงหรือเปล่านะครับ
เรากำลังต่อสู้กับผู้ทรยศใน
ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี เนื้อเรื่องถึง สามขีดเก้า
กลืนทะเล
นะครับ
ดาวไถล้มลง
ด่านที่แบบมันโหดๆหน่อยนึงแล้วก็เป็นบอสนะครับมันจะข้ามไม่ได้นะ
เมฆลอยบนนภา
คอมโบลิง
อ่ะข้ามได้แล้ว ต้องรอพักหนึ่งนะ
ปณิธานของอัครมหา
โอเคได้พวกอุปกรณ์สวมใส่มาด้วยนะครับ
มังกรกำลังโผล่ขึ้นมาจากทะเลทำให้เกิดคลื่นสีขาว
อ่ะ ตีบวกได้ด้วยนะครับ
แสงความหนาวเย็นสามารถทะลุดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้ นี่ก็เป็นความสำเร็จที่
ถึงด่านสาม สามขีดหกแล้วนะ เจอกับเจียวก้านนะครับ ใครเคยเล่น ที เอส ออนไลน์บ้าง เจียวก้านนี่ธนูไฟนะ
ฉันไม่เคยลืม
มาถึง สามขีดหก นะครับ เจอทหารเจียวก้าน อ่ะ ตรงนี้เรากดข้ามได้เลยนะครับ
ครั้งนี้
ก็จะเป็นระบบ skip ของเกมนะครับ
มีทหารที่ยอดเยี่ยมและเสบียงที่เพียงพอ
สวมใส่ auto ได้ด้วยอุปกรณ์นะครับ
มีชื่อเสียงสมคำร่ำลือจริงเลย
อ่ะลุยต่อ ตัวพวกนี้ง่ายๆนี่กดข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปสุ่มกาชากัน สามขีดแปดแล้ว
โลกกำลังตกอยู่ในอัน
อ่ะ สวมใส่ auto ไปก่อน
กำแพงสูงคูณ
ด่าน สามขีดเก้า เจอกับโจหยินนะครับ ของวีก๊กเนาะ
สายฟ้าฉับไว
มีโจสิทธิ์เข้าทูโจหยินหวังอี้
ลดโทสะ
แล้วก็ซิน
พลังมหาศาล
เหียนเอ่งนะครับ
แผ่นดินถล่ม ชีวิตล่องลอยดังฝัน
กลิ่นหอมคุณธรรม
มามีตัวฮิวด้วย
โซ่เปลวไฟดวงจันทร์
นี่เจอโซ่เปลวไฟดวงจันทร์ติดสตันกันไปให้หมด
เสือคำราม เมฆลอยลงปลิว โอ้ยฮ่า
ไฟล้อตะวัน
จากนี้ไป ดาบของข้า
อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็รับ support มานะครับ ได้รับ ซี ซี มา
ไปกันเถอะ ไปทำให้โลก
ตรงนี้อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเอาก๊กไหนมานะครับ อ่ะ มันจะเป็นตัวส้มให้หมดเลยนะครับ
เพื่อฟื้นฟูการปกครองของราชวงศ์ฮั่น
อ่ะ train ไป
พลังของคนเดียวไม่เพียงพอ
เลื่อนขั้นด้วยอ่ะ อ่ะ ตรงนี้เราผ่านด่านบทที่สามแล้วนะครับ
เราอยู่เคียงข้างกันใต้แสงเทียน
เราก็จะได้รับตั๋วกาชานะครับ
จนกระทั่งกาลเวลาทำให้เราแก่เฒ่า
สิบใบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นจนถึงบทที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มันก็จะได้เพิ่มมาอีกนะ ทั้งหมดนี้อีก อีก หกสิบ ใบนะครับ บทที่สามได้ สิบ ใบ บทที่ห้าได้ สิบ ใบ บทที่แปดได้ สิบ ใบ สิบสอง นะครับ สิบหก ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับ
แม้ว่าข้าไม่ใช่เทพเจ้าของหลัวสุยแต่ข้าก็อยากจะช่วยเหลือได้บ้าง
แล้วก็ตรงนี้นะครับ เลเวลสามสิบนะครับเราจะ รับไอ้เจ้าตั๋วสุ่ม สิบ สิบ ใบทุกวันนะครับแต่ต้องเลเวลสามสิบก่อนนะ
เราอยู่เคียงข้างกันใต้แสง
ข้าอยากจะแต่งงานกับชาวนามากกว่ากษัตริย์
อ่ะเดี๋ยวต้องเคลียร์ให้จบ บทที่สามก่อนใช่ไหมมีทั้งหมดสิบสองด่านนะครับก็อีกนิดเดียวอีกสามด่านเท่านั้น ลุยโลด ก็ไม่นานหรอกเพราะว่าด่านมันกด skip ได้นะครับ
ประเทศหนึ่ง
สามขีดสิบแล้วหา skip ไปเลย
ม้าเฉียวเป็นที่
เลเวลเราก็สิบเจ็ดแล้วนะครับ
กวนเป๋ง
ต่อไปสามขีดสิบเอ็ดนะครับ ก็สำหรับการรีเนี่ยถ้าเกิด ใครเล่นในโปรแกรมจำลองนะครับก็
ขอให้คุณธรรมสูงสุดของคุณแพร่
ทำโคลน แอปไว้หลายๆอันก็ได้นะครับมันก็จะ รีได้ง่ายนะ
ทำลายอย่างเงียบ
เพราะว่ารู้สึกตัวแดงเลทที่ออกมาจะยากพอสมควรนะครับ เราไม่รู้จะออกก๊กไหนด้วยนะ
ดอกเหมยศักดิ์ศรี ปลดล็อก
ตรงนี้ยังกดข้ามไม่ได้นะ
ลูกศิษย์เต็มโลก
โอ้จูหลงเราโดนหนักเลย
เมฆลอยบนนภา
อันตีสตันหน่อย
คอมโบลิง
นี่อ่ะกดเองก็ได้
โซ่เปลวไฟดวงจันทร์
เออต้องสตันศัตรูบ้าง อ่ะตรงนี้กดข้ามได้แล้วนะครับ ก็น่าจะชนะแล้วล่ะ
โลกกำลัง
อ่ะเรียบร้อยนะครับ
ทรงรักษาพระคุณสุดท้ายของฟ้า
ยังไม่เสร็จ <laughs> quest ยังไม่เสร็จนะต้องคุยอีกนิดนึงนะครับ อ่ะจบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะมีส่วนเกร็ดนะครับ ก็คือเข้ามารับของได้ มียันมังกรฟ้าด้วย โอ้เป็นการฟาร์มแบบ เดินลุยนะเป็นมินิเกมนะครับ โหต้องต้องยิงธนูให้เข้าไหด้วยเหรอ สวยลงเป้าแล้ว อ๋อคือกดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รับของตรงนี้ได้ อ่ะไว้เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อ <laughs> ฮาดี เราต้องบรรลุเกตสิบครั้งนะครับแต่ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน อ่ะทีนี้เราเข้าไปดู ของรางวัลนะครับที่เมื่อกี้จะได้ใช่ไหม
แม้ว่าข้า
อ่ะตรงนี้นะครับ
เราอยู่เคียงข้างกันใต้แสงเทียน
รับตั๋วมาสิบใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครเลเวลสามสิบเนี่ย
ข้าอยากจะแต่งงานกับชาวนามากกว่ากษัตริย์
ก็จะรับได้อีกสิบใบนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกแพ็คขายของนะครับ
ขอให้เสียง
บินเหมือนนกอินทรีและไล่ตามสายลมหวังว่าจะสามารถต่อ
แพ็ครายวันก็จะมีตั๋วแจกฟรีหนึ่งใบนะครับ แพ็คมือใหม่
ขอให้เสียงท่วงทำนอง
เพียบเลยมีอาวุธสีแดงด้วยอ่ะ
ขอให้เสียง
มีหีบแดงด้วย
ทำนองอันอ่อน
ขุนพลแดง นะอันนี้เป็นของขวัญนะครับ ก็รับไป มีเติมเงินครั้งแรกหรือเปล่า อยู่ตรงไหนวะ ไอตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัววิ่งนี่มันวิ่ง กวนไปหมดเลยนะโอ้ครั้งแรกฟรีครั้งเดียวนะที่เหลือนี่ต้องใช้ตำลึงซื้อนะครับ เดี๋ยวนะไอตัวคำพูดอ่ะมันลอยขึ้นมาเต็มไปหมด อ่ะตรงนี้มี ตั๋วนะครับใช้หยกซื้อได้นะ แล้วก็อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันอ่าลืมรับ
มังกรกำลังโผล่ขึ้นมาจากทะเลทำให้เกิดคลื่นสีขาว
ยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อมีตรงนี้อีกนะครับขุนพล
แฝงความหนาวเย็นสามารถทะลุดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้
สามารถซื้อขุนพลได้นะ เศษขุนพลนะครับ อ่าตรงนี้จะเป็นการระดมเดี๋ยวค่อยมา ดูโบนัสก่อน
ทุ่มเทสติปัญญาและความสามารถ
นี่ไง login นะครับวันที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับ
ตราบจนชีวิตหาไม่
ก็จะมีตั๋วกาชาแล้วก็มีหีบไอ้นี่ด้วยนะครับหีบเลือกขุนพลแต่เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีรางวัลเลเวลนะครับ
ให้ข้ากวาดล้างทุกอย่างให้เจ้า
ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งได้ค่าตำลึงนะครับ ได้ตำลึงเยอะเลย ไม่มีกดรับทั้งหมดฮะต้องกดรับทีละอันนะครับ ต้องมาสวมใส่ auto ด้วย จัดไป แล้วก็รางวัลออนไลน์นะครับ ตรงนี้จะมีของรางวัลที่เราออนไลน์แล้วก็ลงชื่อประจำวันนะครับ
ด้วยชัยชนะสิบครั้ง กษัตริย์จะบรรลุผลอันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
ได้หินเลื่อนขั้น อันนี้จะเป็นโปรนะครับ เติมเงินใช่ไหมแล้วก็มีตั๋วกาชาเป็นของรางวัลนะครับ เจ็ดวันนะครับการ์ดสัปดาห์ ก็จะเป็นพวกบัตร Battle Pass นะครับมีรายสัปดาห์กับรายเดือนนะครับ ได้ตัวเศษชิ้นส่วนตัวสีแดงด้วยนะ อ่าใช่นะครับ
พูดและกระทำด้วยความระมัดระวังเพื่อให้คุณปลอดภัย
ตรงนี้ก็จะมี Battle Pass อีกเหมือนกันนะครับ อ่ารับมาก่อน แล้วก็ป้ายลบ quest หลักนะครับ โอเคหมดแล้วที่เหลือต้องซื้อเอานะครับ เติมเงินครั้งแรกได้ตัวนี้นะ
ข้าทำทุกอย่างให้เจ้าได้ แม้กระทั่งพระจันทร์บนท้องฟ้า
มีเติมเงินอยู่สามแบบด้วยกันนะครับเป็นกรอบเนาะแล้วก็ ปลาทะยานข้ามประตูนะครับ อ๋อจะเปลี่ยนรูปตัวเราเป็นปลานะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นมีสุขเจ็ดวันนะครับ อ๋อเป็นรางวัลเจ็ดวันนะครับก็คือเราต้องทำภารกิจให้ได้แต้มตามนี้นะครับ แล้วก็จะได้พวกตั๋วกาชาสุดท้ายจะเป็นหีบแดงนะครับ สามารถเลือกได้นะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เราควรจะต้องมีนะครับจากการสุ่มกาชาก็คือกุยแกเตียวเลี้ยวนะครับจากวีก๊กนะของโจก๊กเป็นจุกะเหลี่ยงกับจูล่งนะครับแล้วก็ของง้อก๊กนะครับจะเป็นซุนเซ็กกับจิวยี่นะครับ ส่วนขุนพลสุดท้ายนะครับกาเซียง กับลิปโป้นะครับ ที่เก่งๆนี่จะเป็นลิปโป้นะ โอเค อ่ะตรงนี้เดี๋ยวค่อยมารับทีหลังก็ได้นะเพราะรู้สึกว่า อ๋อมีมีมีตั๋วอยู่ ตอนแรกนึกว่าไม่มี อ่ะรับตั๋วมาก่อนนะครับบัตรระดม อ่ะทีนี้ก็ไปสุ่มกาชากันนะครับ สำหรับโอกาสสุ่มออกตัวสีแดงนะครับถือว่าน้อยมากนะแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสีส้มก็แค่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับออกยากพอสมควรนะ ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนเราจะวิลิตได้หลังจากที่สุ่มไปแล้วร้อยครั้งนะครับ ก็จะมีแบบภาวนาให้มันออก ปกติก็ภาวนาอยู่แล้วนะ <laughs> โอกาสออกยากนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดู ตัวที่มันจะออกนะครับอย่างที่บอกมีกุยแกเตียวเลี้ยวของวีก๊กนะครับ สองตัวนี้เป็นตัวที่ต้องหาให้ได้นะครับจกก๊กก็จะเป็นจูกัดหลีกับจูล่งนะครับ งอกก๊กนะครับหรือตรงนี้เขาเขียวอู่ก๊กนะครับก็เป็นซุนเซ็กกับจิวยี่นะครับ โอ้มีคนได้เตียวเลี้ยวมา <laughs> แล้วก็ขุนพลนะครับก็จะเป็นลิปโป้กับกะเซี่ยงนะครับ ก็ถ้าได้สีแดงมาก็โอเคแหละแต่ถ้าไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะต้องรี ไอ ดี นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของขบวนรบแนะนำนะครับ เราสามารถจัด ได้หลายแบบเลยนะครับของวีก๊กเนี่ยจะมี ค่ายลดโทสะนะครับกับค่ายเคลื่อนไหวถาวรนะครับ อ่ะตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีค่ายมึนด้วย นะคล้ายๆหน้ามึน <laughs> จกก๊กนะครับจะมีค่ายสมดุลนะครับ แล้วก็ค่ายใช้ นะครับแล้วก็ค่ายความรุนแรงนะครับ อาจจะมีสามค่ายเหมือนกันอูก๊กก็จะมีค่ายการระเบิดนะครับค่ายสมดุลแล้วก็ค่ายสุดขีดนะครับ ส่วนฝั่งขุนพลนะครับก็จะมีค่ายย้อมสีนะครับค่ายไฟน้ำแข็งแล้วก็ค่ายพิษนะครับ ซึ่งตอนแรกๆตัวละครเนี่ย มันจะยังมีไม่ครบนะครับต้องรอไปก่อน โอเคว่าแล้วก็ไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่านะครับ เซ็นลายเซ็น
ล่องเรือไปต่อสู้กันเถอะ
ได้เป็นเล่งโฉนะครับสีม่วง
ไม่มีใครสามารถหยุด
สีทองผมได้เป็นฮองตงนะครับ
ข้าได้
โอ้โหมีคนได้จุกัดเหลียงด้วยอะ ของเราไม่ได้นะครับ อย่างเกลือเลย อ่ะสำหรับตั๋วนะครับถ้าเกิดตั๋วเราขาดเนี่ยเราสามารถใช้ตำลึงทองซื้อได้นะครับ อันนี้ก็สี่ใบพันสองใบละสามร้อยนะครับตำลึงทองเริ่มมาถ้าเล่นเนี่ยได้มา สามพันสองร้อย นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนรู้สึกว่า มันจะมีการใส่โค้ดได้นะครับเกมนี้อ่ะสามารถกดไปที่ข้างบนนะครับแล้วเลือกไปที่แลกเปลี่ยนนะครับ สำหรับโค้ดเกมนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่โค้ดนะครับก็คือ เอ็ม เอส นะครับ หกหกหกนะครับ มีคนได้จิวยี่อีกแล้ว อ่ะตรงนี้ได้ตัวสองใบนะครับที่เหลือก็จะเป็นหินอัปเกรดนะ ต่อไปก็ เอ็ม เอส เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ อ่ะตรงนี้ได้ตำลึงเพิ่มนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอส แปดแปดแปด นะครับ ได้ลายแทงขั้นสูงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเป็น เจ โอ ไอ เอ็น เอ็ม เอส นะครับ อ่าได้ตัวอีกสองใบนะครับก็จะพอดีกับที่เราขาดไปนะครับ ทีนี้ก็ไประดมต่อนะครับมีอีกสิบใบ ออกหน่อยไหม <laughs> อ่าลายเซ็นนะครับนี่เรียกลายเซ็นเหรอ <laughs> รู้สึกว่าจะยังไม่มีตัวแดงอีกแล้วนะครับ
เราจะอยู่กับคุณ
ได้เป็นกวนอินผิงนะครับสีส้ม
ข้าเป็นเจ้าแห่งวังหลัง
แล้วก็เหอไทออสีม่วงนะครับของผมนี่จกกกเด่นมาเลย จริงๆถ้าเกิดใครขี้เกียจรีก็จะเล่นต่อก็ได้นะครับ นะแต่ว่า มันก็จะได้แค่ตัวสีส้มนะครับ ก็คงต้องไปเติมแพ็คเอานะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่ถูกใจนะครับสำหรับทีมเนี่ยเราอยากรีหาได้ตัวสีแดงนะครับก็แนะนำว่ากดมาที่ตรงด้านบนนี้นะครับซ้ายบนนะเลือกไปที่บัญชีนะครับแล้วก็บัญชีต้องเป็นเกตที่ไม่ได้ผูกไว้นะครับแล้วก็ทำการลบบัญชีนะครับ อ่าตรงนี้เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็อ่านข้อตกลงนะครับ อ่าสุดท้ายก็กดยืนยันนะครับ ยืนยันว่าเราอยากลบบัญชีนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับด้วยบัญชีเกตนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะได้เริ่มเล่นใหม่แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับการรีนะครับ
มังกรกำลังโผล่ขึ้นมาจากทะเลทำให้เกิดคลื่นสีขาว
อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
แสงความหนาวเย็นสามารถทะลุดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้
ขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ ชอบนะก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะครับและอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ